ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน พอดีน้องเขยมาหวดป่าเจอมิ้มนะครับผม พอหวดสะเทือนแล้วเนี่ยมันบินเข้ามานะครับแต่ยังไม่ทันต่อยนะครับก็เลยเรียกมาดูนะครับ ผมก็ใช้ควันนะครับผม พอมันหดแล้วก็เข้ามาถ่ายดูว่ามันเต็มไหมอะไรนะครับหุ่นเหมือนเต็มเลยนะครับเมื่อกี้นะครับแต่พอหดไปแล้วเนี่ยมีแต่เชิงกระดาษนะครับเชิงกระดาษหมายความว่าไอ้ที่ขาวๆที่หยอดตัวหนอนนิดๆนะครับ ยังไม่มีฝารังเลยนะครับผมตัวหนอน ก็เลยเขี่ยหัวน้ำดูนะครับ อันนี้ผมใช้กระดาษลังนะจุดไม่ใช้ไฟลุกนะครับคือมันมีควันหน่อยหนึ่ง มิ้มก็หดนะครับผมโอ้โหหัวน้ำเต็มเลยท่านผู้ชม แต่รังไม่มีนะครับคือมันอ่อนจัด ถามว่ามีตัวอ่อนไหมมันกำลังหยอดอะหยอดเป็นไข่ขางกำลังเจริญวัยอะนะครับ ไปเดี๋ยวตัดไปนะครับผมจะตัดไปผูกไว้ที่บ้านนะครับ ถ้าอย่างนี้ถ้าจะกินน้ำมาได้อยู่นะครับผมแต่ผมจะไปให้มันตอมช่อมะม่วงผม นะครับเพราะว่าช่อมะม่วงผมเนี่ยออกใหม่นะครับ ตัดเรียบร้อยครับท่านผู้ชมก็ห่างอยู่อีกเหมือนกันนะครับผมประมาณ100 เมตรได้อยู่ หรือไม่ถึงนะครับประมาณนั้น ก็จังจุดเดิมนี่แหละนะครับอันนี้มาเกาะใหม่แต่หัวน้ำเนี่ยสุดยอดเลยเห็นเหลืองๆไหมฮะ นั่นคือตัวหนอนที่กำลังเจริญวัยนะครับอีกไม่กี่วันก็จะปิดฝารังเดี๋ยวถ้าปิดฝารังเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะชำแหละน้ำข้างบนได้นะครับแต่ถ้าจะชำแหละตอนนี้เลยเนี่ย รับรองเลยไม่อยู่ให้เราไปผูกยังไงก็ไม่อยู่เพราะก็มันเป็นแค่ตัวหนอนมันยังไม่ปิดฝารังนะครับ จะไม่อยู่เลยมดจะขึ้นมาแบบมากินอ่ะนะครับ ก็เลยยังไม่ตัดน้ำ เอามาผูกไว้ก่อนนะครับตอนนี้ผูกแล้วนะ นี่ครับผมสายรัดไม่มีใช้เครือเถาวัลย์ผูกติดกับกิ่งมะม่วงหน้าบ้านผมเลยนะครับ หัวน้ำป่องอยู่ครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ตรงไหนก็มีน้ำนะครับมิ้มนะครับ ผึ้งก็เหมือนกันนะครับผมมีน้องๆหลายหลายท่านเลยถามว่าช่วงนี้มันมีน้ำหรือยังพัน มีตั้งแต่เดือนเข้าปลายเดือน3มา4แล้วนะครับผม จนเข้าเดือน5เนี่ย ทุกที่นะครับ เพราะดอกไม้ใหญ่เนี่ยออกทุกที่แล้ว มีน้ำครับผม ไม่มากก็น้อยก็แล้วแต่เขตพื้นที่นะครับแต่ส่วนมากก็จะเยอะ ง่ายๆเลยนะครับ คือตีได้เลยถ้าเราเจอผึ้งแบบรังใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะอ่อนหรือแก่ แต่อ่อนเนี่ยถ้ามันยังไม่เต็มบางทีก็น้ำน้อยแต่ถ้าแก่ยิ่งแก่ยิ่งดีนะครับคือน้ำเนี่ยมันจะเยอะ อย่างมิ้มเนี่ยขนาดอ่อนนะน้ำเนี่ยเต็มเลยบานเลยนะครับ ผูกไว้ก่อนครับผมมีสัก 2-3 วันรอให้ตัวมันปิดฝารังนะครับ พอดีมีช่อมะม่วงด้วยนะครับของผมออกล่าหน่อยนะครับต้นนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน พอปิดฝารังเนี่ยผมก็จะตัดเอาหัวน้ำส่วนบนนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยให้รังฟักไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เข้ารูปครับผม เข้ารูปหมายความว่า ตัวต้องไม่หดนะครับ ต้องมาหุ้มรังหมด ทิ้งไว้สักพักเนี่ยนะครับผมหุ้มหมดแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ย้ายมิ้มพอดีไม่มีใครถือกล้องนะครับ ก็เลยไม่เห็นว่าเฮ้ยทำยังไงย้ายยังไงครับ คือมีควันนะครับ ช่วยไม่ให้มิ้มมันมาต่อยเราอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปเต็มๆให้ดูนะครับผมสวัสดีครับ